เป็นห้องชั้นห้านะครับ วิวจะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ ระเบียงหันไปทางทิศใต้ครับ อ่า ตรงนี้จะมีรอยร้าวจากแผ่นดินไหวนิดนึงนะครับ แต่ว่านิติเขาจัดการให้นะครับ ในห้องนี้จะมีแอร์หนึ่งตัวนะครับ ตู้เย็นไมโครเวฟนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อ่า ตรงนี้ บิวขึ้นมาเองนะครับ เป็นเคาน์เตอร์นะครับ นั่งทำงานได้ อ่า ตรงนี้จะเป็นฟิตเนสนะครับ ก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับ มีซาวน่านะครับ ในห้องน้ำนะครับ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เป็นห้องที่ซื้อมาไม่ได้อยู่นะครับ ห้องนี้